สวัสดีครับพบกับช่างเก่งแล้วนะครับผมวันนี้มาพามาดูจักร elna นะครับ1รุ่น 1,600 นะครับ อันนี้ผมทำการซ่อมเครื่องไปเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้จะมาพูดในเรื่องวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟจักรนะครับผม บางทีใครใช้จักรกระเป๋าหิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับแบบไหนนะครับ ถ้าเขามีหลอดไฟหลอดไฟขาดหลอดไฟไม่ติดนะครับเราสามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับผมวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากนะครับง่ายๆเลยนะครับผมโอเคไปดูกันนะครับ ก็ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับหลอดไฟจะอยู่ช่วงนี้นะครับจะมีน็อตอยู่ในนี้นะครับถ้าเป็นของลูกค้าบางท่านนะครับถ้าเป็นจากบางตัวเขาจะมี พลาสติกปิดอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ใช้ เหล็กแหลมหรือเข็มก็ได้นะครับแงะพลาสติกออกนะครับแล้วเราก็จะเจอน็อตที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับผม เราก็หมุนน็อตตัวนี้ออกนะครับ คลายน็อตออกแล้วก็จะเห็น ชุดหลอดไฟเดิมอยู่ด้านในนะครับ ชุดหลอดไฟเดิมจะอยู่ช่วงนี้นะครับจะอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับจะเห็นอันดำๆนี้เลยนะครับหรือว่าจะมีหลอดไฟห้อยอยู่แต่อันนี้หลอดไฟเขาขาดไปแล้วนะครับผม ก็เลยอาจจะเอามาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นหลอดไฟแบบนี้นะครับก็จะเป็นหลอดเกลียวนะครับหลอดเกลียวกลางนะครับนี่หลอดเกลียวกลางมีเกลียวกลางเกลียวเล็กแล้วก็เกลียวใหญ่นะครับแล้วก็หลอดเขี้ยวนะครับแต่ถ้าเป็นหลอดไฟหลอดเขี้ยวนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นหลอดเขี้ยวหรือหลอดเกลียวนะครับ เราลองใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราลองดันขึ้นนะครับถ้าลองดันขึ้นแล้วดูรู้สึกเหมือนเป็นสปริงมันหน่วงๆอยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดันขึ้นนะครับแล้วก็หมุนออกทางซ้ายนะครับ ถ้าเป็นหลอดเขี้ยวนะครับเวลาเอาเข้าก็ดันขึ้นนะครับแล้วก็หมุนออกหมุนเข้าทางขวานะครับก็คือจะเป็นตัวล็อกเขานะครับ แต่ถ้าเป็นหลอดเกลียวนะครับเราก็สามารถหมุนเข้าไปได้เลยนะครับผม นี่ครับหมุนเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งไปปิดฝานะครับก็ลองเปิดสวิตช์ไฟดูก่อนครับว่าติดไหมนะครับ ปึ๊บ นี่ครับติดแล้วนะครับผม นี่นะครับผมก็ไม่ยุ่งยากนะครับวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับไม่ยุ่งยากแต่ถ้าไม่ติดนะครับลองขยับดูนะครับ บางทีเราใส่อาจจะใส่ยังไม่สุดนะครับแล้วก็ลองหมุนดูอีกรอบแล้วก็ใส่เข้าไปให้สุดนะครับผม โอเคแล้วก็ปิดฝาขึ้นแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรก็ปิดฝาแล้วก็ หมุนน็อตเข้าไปเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเราเปิดฝามาแล้วนะครับ เจอสิ่งสกปรกแถวนี้เราก็ปัดทำความสะอาดนะครับแล้วก็หยอดน้ำมันตรงช่วงชุดเสาเข็มก็ได้นะครับผม เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผมก่อนที่เราจะปิดฝานะครับผม นี่ครับง่ายๆครับไม่ยุ่งยากนะครับวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ เผื่อท่านไหนได้มีปัญหาเรื่องจักรนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมกับช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับพิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยก็ได้นะครับหรือว่าจะ ทักมาที่เบอร์โทร 0973396478 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์มาถามเลยก็ได้นะครับไลน์ก็เป็น ID เป็นเบอร์โทรเลยนะครับผม เดี๋ยวลองเปิดดูอีกทีนะครับ ว่าติดไหมนะครับปึ๊บ นี่นะครับ ติดเรียบร้อยนะครับผมโอเค ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ